แนะนำ 5 โทรศัพท์มือถือในงบไม่เกิน 3,000 บาทสำหรับสิ้นปี 2024 นี้กันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปทำความรู้จักนะคะ แนะนำโทรศัพท์มือถือนะคะ ในงบไม่เกิน 3,000 บาทกัน ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปได้อย่างดีนะคะ เล่นโซเชียลมีเดียได้ สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปได้เลยนะคะ 5 รุ่นนี้จะมีรุ่นไหนกันบ้างนั้นไปเริ่มดูกันดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะกับ Redmi A3 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นโทรศัพท์มือถือที่เหมาะกับใครก็ตามที่อยากได้โทรศัพท์มือถือที่หน้าจอใหญ่ๆนะคะ ได้ความชัดเจนเต็มตา แถมยังได้ความลื่นไหลของหน้าจอด้วย เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมาด้วยกันกับอัตรา refresh rate ถึง 90 Hz ด้วยกันเลย ตัวหน้าจอเนี่ยจะให้ความละเอียดอยู่ระดับ HD+ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะตอบโจทย์การใช้งานเล่นโซเชียลมีเดียทั่วไปได้ เล่นแอปต่างๆ ได้นะคะ ดูหนังดูซีรีส์ได้นะ ส่วนในด้านของการใช้งานตัวชิปเซ็ตเนี่ยรุ่นนี้เขาก็จะรองรับการใช้งานนะคะ ตัวของชิปเซ็ตที่เป็นตัวของ MediaTek Helio G35 เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานทั่วไปก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ในด้านของการใช้งานนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมาด้วยกันกับขนาดความจุ 2 ขนาดด้วยกัน คือขนาดความจุแรม3กิกนะคะรอม 64กิกและขนาดความจุแรม4กิกนะคะรอม 128กิกอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือสามารถเพิ่ม micro SD ได้เพิ่มเติมอีก1เทราไบต์ด้วยกันเลย ก็รองรับการใช้งานการถ่ายโอนข้อมูลได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับรุ่นนี้ ส่วนในด้านของการเชื่อมต่อเนี่ยรุ่นนี้ก็ยังคงรองรับการใช้งาน 4G Wi-Fi 5 แล้วก็บลูทูธ 5.4 ได้นะคะ ส่วนในด้านของการใช้งานเรื่องกล้องนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะให้ตัวกล้องหลังนะคะ ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด 5 ล้านพิกเซลค่ะ ก็เน้นการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปนะคะ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยจะให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ค่ะ รองรับการชาร์จไวได้อยู่ที่ 10 วัตต์ด้วยกัน จุดเด่นของรุ่นนี้จริงๆเลยสำหรับเตยเนี่ยนอกจากในเรื่องของขนาดหน้าจอที่ใหญ่ชัดเต็มตาแล้วเนี่ยก็คือในเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์ที่ตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ในระยะยาวได้นะคะ ซึ่งมาในราคาเพียงแค่ 2,499 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตัวถัดมาตัวที่ 2 นะคะกับ Realme Narzo 50i Prime นั่นเองนะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจตรงที่ว่าเขามีจุดเด่นในด้านของการใช้งานที่มาด้วยกันกับชิปเซ็ตที่เป็น Unisoc ST612 นะคะ ตัวนี้เนี่ยในการใช้งานนะคะก็เน้นการใช้งานทั่วไป ดูหนังฟังเพลงนะคะ เล่นโซเชียลมีเดียทั่วไปแบบนี้เนี่ยได้แบบสบายๆเลย ส่วนในด้านของการใช้งานนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็มาด้วยกันกับอีกหนึ่งจุดเด่นก็คือในด้านของขนาดความจุของแบตเตอรี่ ที่ให้มาสูงถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลย แล้วก็ยังคงรองรับการชาร์จไวได้ถึง 10 วัตต์ด้วย และที่สำคัญเลยตัวนี้เนี่ยเขาเป็นมือถือที่ส่วนตัวเตยมองว่าดีไซน์เขาสวยดีมากๆนะคะ มีการดีไซน์ที่ดูหรูเกินราคาไปเยอะเลย ทั้งที่ตัวนี้เนี่ยมาในราคาเพียงแค่ 799 บาทเท่านั้นเอง การใช้งานเนี่ยจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่มาในขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้วนะคะ รองรับการใช้งานตัวของหน้าจอความละเอียดระดับ HD+ ส่วนในด้านของการใช้งานตัวชิปเซตนะคะ ก็จะให้ขนาดความจุมาอยู่ที่ขนาดแรม3 กิก ROM 32 กิกนะคะ ซึ่งรองรับการเพิ่ม micro SD ได้อีก1 เทราไบต์ด้วยเหมือนกัน มาพร้อมกันกับการเชื่อมต่อบลูทูธ 5.0 ได้นะคะ ส่วนในด้านของการใช้งานเรื่องกล้องเนี่ยรุ่นนี้จะมาด้วยกันกับกล้องหลังความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าในด้านของภาพรวมการใช้งานก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีไซน์สวยลงตัว สามารถหยิบถือจับนะคะ มาใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องเขินสำหรับในเรื่องของราคาเลยค่ะ ส่วนรุ่นถัดมารุ่นที่ 3 นะคะกับ ZTE nubia Music นั่นเองค่ะ เป็นรุ่นที่แม้กระทั่งชื่อเนี่ยก็บ่งบอกแล้วนะคะ ว่าจุดเด่นคือในเรื่องของอะไร เป็นมือถือที่เหมาะกับสายฟังเพลง สาย entertainment หรือว่าสายที่เน้นในการดูหนังดูซีรีส์ที่ต้องการความกระหึ่มมากๆเลย เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นคือในเรื่องของลำโพง ซึ่งตัวนี้นะคะได้ตัวลำโพงที่เป็นตัวของ DTS X Ultra ไปใช้งานนะคะ ที่มีคุณสมบัติในด้านของเสียงเนี่ยที่มีความกระหึ่มแล้วก็สามารถเพิ่มนะคะ ในส่วนของตัวเสียงเนี่ยได้สูงสุดอีก 6 เท่า หรือว่าเพิ่มนะคะ volume เสียงได้สูงสุดนะคะ 600%ไปเลยแบบเต็มๆนั่นเองนะคะ แล้วนอกจากในเรื่องของอรรถรสในด้านของลำโพงนะคะ หรือว่าการฟังแล้วเนี่ยในด้านของการใช้งานหน้าจอเนี่ยก็ให้การใช้งานหน้าจอมาให้ดีไม่แพ้กันเลย เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมาในขนาดหน้าจอ 6.6 นิ้วนะคะ แต่ว่ามาด้วยกันกับอัตรา refresh rate นะคะ 90 Hz ด้วยทำให้การปัดไถหน้าจอนะคะ เป็นไปอย่างลื่นไหล แล้วนอกจากนี้เนี่ยความละเอียดของหน้าจอก็ยังให้มาอยู่ที่ระดับ HD+ ด้วยค่ะ การใช้งานตัวชิปเซ็ตรุ่นนี้จะทำงานอยู่บน Unisoc SC 9863A นะคะ ซึ่งมาในขนาด RAM 4 GB นะคะ ROM 128 GB สามารถเพิ่ม micro SD ได้อีก1 TB ด้วยกัน รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ 5.2 ได้ด้วยสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลย ส่วนในด้านของตัวกล้องก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รุ่นนี้เนี่ยมีความโดดเด่นแทบจะที่สุดในบรรดาทั้ง 5 รุ่นวันนี้เลย เพราะว่าให้ตัวกล้องหลังความละเอียด 50 ล้านพิกเซลมาเป็นกล้องหลักนะคะ แล้วก็มีเลนส์ AI มาให้ใช้งานด้วย ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลค่ะ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมนะคะสำหรับรุ่นนี้ ซึ่งทั้งหมดที่เตยกล่าวมาข้างต้นนี้นะคะ ในตัวของ ZTE nubia Music เนี่ยตัวนี้มาในราคาเพียงแค่ 2,999 บาทเท่านั้นเองด้วย ก็ถือว่าคุ้มมากๆ ถูกใจสายฟังเพลงสายดนตรีมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ และตัวถัดมานะคะกับ HMD Pulse Plus นั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าพูดถึงมือถือที่เน้นการใช้งานทั่วไปนะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียวในด้านของสเปคนะคะ มาในขนาดหน้าจอ 6.56 นิ้ว ก็ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังดีกระทัดรัดเลย นอกจากนี้เนี่ยในด้านของการใช้งานยังมาด้วยกันนะคะ กับขนาดแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็ในด้านของการใช้งานเรื่องกล้องตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีไม่แพ้กันเลย เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยให้ตัวของกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลมาในกล้องหลัง แล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาถึง 8 ล้านพิกเซลเลยสำหรับน้องๆนักเรียนนะคะที่อยากได้มือถือเครื่องแรก หรือว่านะคะใครที่เน้นการใช้งานทั่วไปหรือเครื่องสำรองเนี่ยรุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าการทำงานของเขานะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาในด้านของหน้าจอนะคะ ที่รองรับความละเอียดระดับ HD+ แล้วก็ยังคงให้ความลื่นไหลนะคะ ด้วยอัตรา refresh rate 90 Hz มาให้เราได้ใช้งานด้วย ตัวชิปเซ็ตเนี่ยจะเป็นตัวของ Unisoc T606 นะคะ ให้เราได้ใช้งานกัน ขนาดความจุเนี่ยแรม4 กิก ROM 128 กิก ใช้งานกันได้แบบสบายๆเลย แถมยังสามารถเพิ่ม micro SD ได้สูงสุดอีก 256 กิกด้วย ก็สามารถนำไปใช้งานเพิ่มเติมได้สำหรับจุดนี้นะคะ ส่วนในด้านของการเชื่อมต่อเนี่ยก็รองรับทั้ง Wi-Fi 5 และ Bluetooth 5.0 ได้ด้วยนั่นเองนะคะ จุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้เลยก็คือในเรื่องของการที่เขาเนี่ยมีการป้องกันน้ำและฝุ่นมาให้ด้วย ซึ่งในราคานี้เนี่ยได้การป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP52 ไปใช้งานก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะมาในราคาเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นเอง และตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะกับ Poco C40 นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะจุดเด่นเลยก็คือเป็นโทรศัพท์มือถือที่ใครต้องการนะคะ มือถือที่แบตอึดๆใช้งานได้ทนๆ ไม่ต้องชาร์จบ่อยๆเนี่ยรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีเลย เพราะว่ามาด้วยกันกับขนาดนะคะแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมเลย แถมยังรองรับการชาร์จไวได้สูงที่สุดในบรรดาทั้ง 5 รุ่นวันนี้แล้ว ก็คือรองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอยู่ที่ 18 วัตต์ด้วยกันนะคะ แถมในด้านของการใช้งานก็ตอบโจทย์สายโซเชียลมีเดียสาย entertainment นะคะ ดูหนังฟังเพลงได้ดีด้วย เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเข้ามาด้วยกันกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่ถึงขนาด 6.71 นิ้วเลย แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยรองรับความละเอียดนะคะ ได้ระดับ HD+ ด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้งานนะคะ การ entertainment หน้าจอเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีด้วยนั่นเองค่ะสำหรับในด้านของชิปเซ็ตนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้ชิปเซ็ตที่เป็นตัวของ JLQ JR510 ไปใช้งานนะคะ มาในขนาดความจุ 2 ขนาดให้เราได้เลือกกันก็คือแรม3 กิก ROM 32 กิก แล้วก็ขนาดแรม4 กิก ROM 64 กิกนั่นเองนะคะ การใช้งานการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะรองรับการใช้งานนะคะที่เป็น Wi-Fi 5 Bluetooth 5.0 ได้นะคะ ส่วนในด้านของการใช้งานตัวกล้องรุ่นนี้เนี่ยจะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ขนาดความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ส่วนต่อกล้องหน้าเนี่ยก็ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะคะ ก็เน้นการใช้งานทั่วไปเป็นหลักละกันสำหรับในเรื่องของกล้องนะคะ จุดเด่นหลักๆ อีกหนึ่งเรื่องด้วยกันก็คือในราคา 2,999 บาทเนี่ย ตัวนี้นะคะเขามาด้วยกันกับการป้องกันน้ำและฝุ่นนะคะ ระดับ IP52 ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานในระยะยาวได้แบบเต็มที่เลยนั่นเองค่ะ โดยทั้ง 5 รุ่นที่เตยมาแนะนำให้กับทุกคนในวันนี้ได้รู้จักกันเนี่ยทั้ง 5 รุ่นนี้ก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับใครที่ต้องการโทรศัพท์มือถือที่เน้นความลื่นไหลของหน้าจอใช้งานหน้าจอได้แบบลื่นไหลเนี่ยแนะนำเป็นตัวของ Redmi A3 นะคะ ตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องนี้ได้ดีที่สุด ส่วนถ้าหากว่าใครนะคะ เน้นการใช้งานนะคะ ตัวเครื่องที่แบบอยากให้หยิบถือหยิบจับขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามันดูมีความหรูนะคะ ดูมีความแพงเกินราคาเนี่ยก็แนะนำเป็นตัวของ Realme Narzo 50i Prime นะคะ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการดีไซน์ที่ลงตัว ดูเรียบหรูน่าใช้งานที่สุดแล้วค่ะ ส่วนถ้าหากเพื่อนๆที่เป็นสาย entertainment สายการฟังเพลง สายต้องการใช้งานนะคะ ตัวอรรถรสในด้านของเสียงเยอะๆเนี่ย แนะนำเป็นตัวของ nubia Music เลยตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องนี้ได้ดีที่สุดในบรรดาทั้ง 5 รุ่นนะคะ และสำหรับการใช้งานทั่วไปนะคะ แนะนำเป็นตัวของ HMD Pulse Plus เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยในมุมมองของเตยนะ ตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปได้ครอบคลุมดีที่สุดละ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการโทรศัพท์มือถือที่เน้นแบตอึดๆนะคะ ชาร์จไวๆ แนะนำเป็นตัวสุดท้ายเลยก็คือตัวของ Poco C40 นะคะ ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของแบตอึดชาร์จไวได้ดีที่สุดนั่นเอง อันนี้ทั้ง 5 รุ่นนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกให้ตรงกับไลฟ์สไตล์และความชอบของเพื่อนๆได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะจบไปประมาณนี้ละกันนะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อยากให้ทำคลิปแนวนี้อีกไหมนะคะ อยากให้ทำนะคะ โทรศัพท์มือถือราคาเท่าไหร่ ก็อย่าลืมบอกเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างกันด้วยนะคะก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วย และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย